World Today ประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2569 สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามีประเด็นข่าวต่างประเทศน่าสนใจมาฝากกัน ตลาดหุ้นเอเชียเปิดลบ หุ้นเทคสหรัฐถูกเทขาย เริ่มกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่เปิดลบในวันนี้ครับ หลังจากที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีใน Wall Street ถูกเทขายอย่างหนัก หุ้น Advanced Micro Devices หรือ AMD ร่วงลงถึง 17%หลังประกาศผลประกอบการไตรมาสแรกที่ต่ำกว่าคาด ส่วนหุ้น Broadcom ลดลง 3.8%และ Micron Technology ร่วง 9.5%เช่นกัน ไม่ใช่แค่หุ้นนะครับ แม้แต่ Bitcoin ก็ร่วงลงมากกว่า 3%เหลือเคลื่อนไหวอยู่เหนือระดับ 73,000 ดอลลาร์สหรัฐเล็กน้อย นักลงทุนในภูมิภาคจับตากันอย่างใกล้ชิดว่า แรงกดดันนี้จะส่งผลกระทบต่อเนื่องหรือไม่ สหรัฐตกลงเจรจานิวเคลียร์กับอิหร่าน ข่าวต่อมาจากตะวันออกกลางครับ รัฐบาลสหรัฐเปลี่ยนท่าที และตกลงจัดการเจรจานิวเคลียร์กับอิหร่านที่โอมานในวันศุกร์นี้ ก่อนหน้านี้ดูเหมือนการเจรจาจะถูกยกเลิก หลังทำเนียบขาวปฏิเสธข้อเรียกร้องของอิหร่าน ที่ต้องการเปลี่ยนสถานที่และรูปแบบการเจรจา แต่สุดท้ายสหรัฐก็ยอมตามที่อิหร่านยืนกราน หลังผู้นำหลายประเทศในตะวันออกกลางเร่งกดดันไม่ให้สหรัฐถอนตัวจากการเจรจาครับ ความคืบหน้าการเจรจายูเครนรัสเซีย มาที่สงครามยูเครนครับ รุสเตม อูเมรอฟ หัวหน้าคณะเจรจาของยูเครน เปิดเผยว่าการเจรจาระหว่างคณะผู้แทนจากยูเครน สหรัฐ และรัสเซียเมื่อวานนี้ เป็นไปอย่างมีเนื้อหาและสร้างสรรค์ การเจรจาครั้งนี้มุ่งเน้นไปที่ขั้นตอนที่เป็นรูปธรรม และแนวทางปฏิบัติ ขณะนี้คณะผู้แทนยูเครนกำลังจัดเตรียมรายงานเพื่อเสนอต่อประธานาธิบดีเซเลนสกี้ครับ จีนรัสเซียเสริมสร้างความสัมพันธ์ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ได้สนทนากับประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เมื่อวานนี้ ประธานาธิบดีสีส่งคำอวยพรก่อนถึงเทศกาลตรุษจีนในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ และระบุว่าเมื่อวานนี้ตรงกับวันเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิตามปฏิทินจันทรคติของจีน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ ประธานาธิบดีสีแสดงความพร้อมที่จะทำงานร่วมกับประธานาธิบดีปูติน เพื่อเพิ่มการแลกเปลี่ยนในระดับสูง และเสริมสร้างความร่วมมือในด้านต่างๆ ส่วนประธานาธิบดีปูตินก็ได้อวยพรให้ประชาชนชาวจีนมีความสุขในเทศกาลตรุษจีน มีพลังชีวิตเปี่ยมล้น และประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วครับ ทรัมป์โทรคุยสีจิ้นผิง หารือหลายประเด็น ประธานาธิบดีทรัมป์โพสต์ข้อความบน Truth Social เมื่อวานนี้ว่า เขาได้สนทนาทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนอย่างยาวนาน การสนทนาครอบคลุมหลายประเด็นสำคัญ ได้แก่การค้า กองทัพ การเดินทางเยือนจีนของประธานาธิบดีทรัมป์ในเดือนเมษายน ประเด็นไต้หวัน สงครามรัสเซียยูเครน และสถานการณ์อิหร่าน สิ่งที่น่าสนใจคือ ประธานาธิบดีทรัมป์เปิดเผยว่า จีนให้คำมั่นที่จะซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐเพิ่มเป็น 20 ล้านตันในฤดูกาลปัจจุบัน และ 25 ล้านตันในฤดูกาลถัดไป นอกจากนี้ยังหารือเรื่องการค้าอีกหลายรายการ ซึ่งทั้งหมดเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น สหรัฐจัดประชุมระดับโลกเรื่องแร่ธาตุสำคัญ และข่าวสุดท้ายครับ สหรัฐเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระหว่างประเทศที่กรุงวอชิงตันดีซีเมื่อวานนี้ เพื่อหารือเกี่ยวกับการเข้าถึงแร่ธาตุสำคัญ โดยมีเป้าหมายเพื่อลดอิทธิพลของจีนในห่วงโซ่อุปทานโลก มีกว่า 50 ประเทศเข้าร่วมการประชุมระดับมนตรีครั้งนี้ รวมถึงไทย เกาหลีใต้ อินเดีย ญี่ปุ่น เยอรมนี ออสเตรเลีย และสาธารณรัฐประชาธิปไตยกองโก รัฐมนตรีมหาดไทยสหรัฐกล่าวว่า จะมีการประกาศรายชื่ออีก 11 ประเทศ ที่จะเข้าร่วมกลุ่มประเทศการค้าแร่ธาตุสำคัญ ภายในสัปดาห์นี้ โดยมีอีก 20 ประเทศที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังในการเข้าร่วมด้วยครับ นี่คือสรุปประเด็นข่าวต่างประเทศน่าติดตามในวันนี้ ขอบคุณที่รับฟังครับ